สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพระสมเด็จหลังตาแผ่นดิน พระสมเด็จหลังตาแผ่นดินองค์นี้เป็นพิมพ์ซุ้มกอใหญ่หรือว่าพิมพ์กลีบบัวใหญ่ที่สร้างในยุคปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีด้านหลังเป็นหลังตาแผ่นดิน วันนี้เราจะมาคลี่คลายข้อสงสัยกันเกี่ยวกับเนื้อหาสูตรพระวัดระฆังนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นเช่นไร เมื่อเรารู้ว่า พระสมเด็จวัดระฆังนั้นมีจริง เมื่อเรารู้ว่าหลวงปู่นาคได้สร้างพระสมเด็จหลังตราแผ่นดินโดยใช้สูตรการสร้างพระของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี เราก็สามารถที่จะใช้เป็นสารตั้งต้นเพื่อสืบค้น และเรียนรู้เนื้อหาสูตรพระวัดระฆัง ที่แตกต่างจากสูตรพระเก๊พระโรงงานต่างๆ เพื่อนๆครับ การที่เราจะเรียนรู้ดูพระแท้ได้นั้นเราต้องมีการสั่งสมประสบการณ์ความรู้และที่สำคัญก็คือต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนิรันดร์คนพันเอ็กซ์เริ่มต้นมาจากการเรียนรู้ดูพระโดยการขยายเนื้อพระอย่างองค์นี้นะครับเรารู้แน่นอนเลยว่าเป็นพระสมเด็จของวัดระฆังที่สร้างในปี สองสี่เก้าห้า ดังนั้นเมื่อพระสมเด็จวัดระฆังที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปี มีกายภาพการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นตัวอย่างที่จะทำให้เราใช้เก็บ ข้อมูลเพื่อศึกษา ยังมีข้อสงสัยที่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านถามมาว่าก็ไปเข้าเครื่องสแกนสิทำไมล่ะใช่ไหมไปเข้าเครื่องสแกนก็จะรู้เลยว่าพระแท้หรือไม่แท้เพราะว่ามีองค์ประกอบนู่นนี่นั่น แต่ความเป็นจริงแล้วเพื่อนรู้หรือเปล่าว่า พระที่เขาเอาไปเข้าสแกนเพื่อเป็นต้นแบบในการหาข้อมูลนั้นเป็นพระอย่างไรอ่าโอเคตอนนี้ผมกำลังขยายอยู่ที่ หนึ่งพัน เท่าเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นเนื้อหาของ พระ วัดระฆัง สูตรที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านได้สร้างไว้เห็นไหมครับว่าเนื้ออายุเจ็ดสิบปี ใช่เนื้อเจ็ดสิบปีเป็นแบบนี้การเปลี่ยนแปลงกายภาพได้ประมาณนี้โอ้แม่เจ้าทีนี้กลับไปถึงเรื่องที่ว่าเครื่องสแกนนั้นน่ะส่งผลออกมาว่าเป็นพระแท้เพราะว่ามีองค์ประกอบนู่นนี่นั่นแต่คุณรู้ไหมว่า ข้อมูลที่เขาใส่ลงไปในเครื่องนั้นน่ะมันเป็นข้อมูลของพระแท้หรือว่าเป็นข้อมูลของพระโรงงาน ถ้าเขายืนยันว่าข้อมูลที่ใส่ไปนั้นเป็นข้อมูลที่ได้มาจากการเก็บตัวอย่างพระสมเด็จแท้ ซึ่งเป็นสมเด็จที่สร้างในยุคของสมเด็จพระจารย์โตเลย เราก็ ขอดูได้ไหมว่า เนื้อหาของพระสมเด็จพระจารย์โตที่ท่านเอามาอ้างนั้นคือเช่นไร แต่นี่ครับ นี่คือเนื้อหาจริงๆของสมเด็จวัดระฆังที่หลวงปู่นาค หน่อเนื้อเชื้อวัดระฆังได้จัดสร้างขึ้นจริง และอะไรที่เป็นตัวการันตีล่ะครับก็ตัวหลังตราแผ่นดินนี่แหละครับ และหลังตราแผ่นดินเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าแท้หรือเก๊ ก็ต้องหาสิครับคุณก็ต้องไปหาของแท้ลักษณะของแท้เป็นยังไงเนื้อหาเป็นยังไง ใช่ไหมคือถ้าคุณไม่เคยมีของแท้ไม่เคยมีต้นแบบในการเรียนรู้อ่ะ คุณก็จะไม่มีทางเข้าใจคุณก็จะมีแต่คำถามเพราะฉะนั้นการเรียนรู้โดยการตั้งคำถามที่ไม่รู้กับคนที่ไม่รู้มันก็จะไม่ได้คำตอบ แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยทุกๆคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่านี่คือพระสมเด็จพิมพ์ซุ้มกอหรือพิมพ์กลีบบัวใหญ่หลังตราแผ่นดินสองสี่เก้าห้าอันเป็นสารตั้งต้นที่จะทำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ถึงเนื้อหามวลสารเนื้อหาการเปลี่ยนแปลงของกายภาพพระ และที่นี้แหละ ใช่ไหมครับ ความจริงก็ปรากฏขึ้นมาแล้วว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ดูได้ใช่ไหมครับ ดูออกบอกได้อธิบายเป็นเมื่อเพื่อนๆสามารถที่จะดูออกบอกได้อธิบายเป็นเพื่อนๆก็สามารถที่จะมีของมาเปรียบเทียบใช่ไหมครับเช่นเพื่อนๆลองเอาคลิปนี้สิครับใช่ไหมเปรียบเทียบให้เขาดูเลยว่านี่ครับนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังอายุเจ็ดสิบปีนะครับเนื้อหามวลสารเนี่ยมีขยายมาตั้งแต่ร้อยเท่าแล้วก็พันเท่า ใช่ไหมครับและทีนี้ มันก็จะ เป็นมาตรฐานไงครับมาตรฐานมันจะเกิดจากการที่พวกเราทั้งหลายเนี่ยสามารถจะเรียนรู้เหมือนเหมือนกัน เห็นไหมครับและมีความเข้าใจในเรื่องเดียวกัน ก็คือถ้าเราพูดภาษาเดียวกันนะครับมันก็จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ต่อยอดกันไปได้ว่า ถ้าเนื้อหาของพระที่มีอายุมากกว่าเจ็ดสิบปีเนื้อหาเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นไรเห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงของเม็ดปูนเนี่ย เจ็ดสิบปีนี่เขาก็จะออกขาวแบบนี้เหมือนกันนะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น มันไม่ยากนะครับที่เพื่อนๆสามารถจะค้นหาแล้วก็สามารถที่จะศึกษา แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า เครื่องมือที่เพื่อนๆใช้มันก็ต้องสำคัญด้วย มันหมดยุคแล้วนะครับที่บอกว่า จะใช้กล้อง พันเอ็กซ์ ไปส่องหาพ่องเหรอ ใช่ไหมครับ เทคโนโลยีวิทยาการกล้องขยายนะครับ กล้อง พันเอ็กซ์ มันไม่ใช่กล้องวิเศษวิโสที่จะทำให้เพื่อนๆดูว่าแท้เท็จเป็นอย่างไร แต่มันเป็นกล้องขยายที่มีกำลังสูง ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่า ทุกวันนี้บรรดาเน็ตไอดอลเซียนสารพัดนะครับ เขาก็ใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ส่องใช่ไหมครับ และวันนี้มันมี พันเอ็กซ์ เนี่ยขยายได้มากกว่าทำให้เราเห็นกายภาพการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เมื่อเราเห็นกายภาพการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เราเก็บเป็นฐานข้อมูลสิครับ ใช่ไหมครับทำไมจะต้องปิดกั้นการเรียนรู้ ปิดกั้นการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มันทันสมัยทันยุคอะครับ ใช่ไหมถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ คุณก็คงจะต้องใช้โทรศัพท์แบบ หยอดเหรียญอีกใช่ไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยเห็นไหมโทรศัพท์มือถือของทุกคนสามารถที่จะเปิดดูหนังฟังเพลง หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์คุยกันแบบเห็นหน้าได้แล้วนะครับ ใช่ไหมครับ นี่คือความก้าวหน้าของเทคโนโลยี เมื่อเราใช้เทคโนโลยีที่ถูกกับ สิ่งที่เราต้องการเรียนรู้ มันก็จะเป็นประโยชน์ เมื่อมันเป็นประโยชน์เนี่ยมันก็จะเกิดมาตรฐาน เพื่อนๆเคยไหมครับ ที่จะถามถึงมาตรฐานสากลของ กลุ่มคนที่เล่นหาว่าพระแท้สากลเนี่ยมันแท้แบบไหนใช่ไหมครับ แล้วพระที่เขามาตีเก๊เก๊เก๊เนี่ย มันเก๊เพราะอะไร ทำไมไม่มีการออกมาเปิดเผยมาชี้แจงว่าพระเก๊พระแท้เป็นยังไง มัวแต่ว่า ตำหนิมันต้องมีตรงนี้นะฮะ แล้วก็ต้องมีมวลสารประกอบเป็นเม็ดดำเม็ดแดงมีอิฐแดงจากกำแพงเพชรเป็นผงซุ้มกออะไร แต่ความจริงคือนี่คือกายภาพของพระสมเด็จวัดระฆังอายุ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งสร้างโดยหลวงปู่นาควัดระฆัง มีหลังตราแผ่นดินเป็นตัวการันตีว่าที่มาของพระถูกต้องเก็บคลิปนี้ไว้เป็นตัวอย่างในการเรียนรู้สำหรับเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเสาะแสวงหาพระใหม่ๆมาให้เพื่อนๆชมนะครับ กด Subscribe ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดกระดิ่ง